จ้าเอ๋พี่น้องสุขุสุขคน แหวกว่ายก่อนแหวกว่ายแหวกว่าย สบายดีกันไหมจ้าสบายดีกันสุขุสุขคนนะจ้าเนาะข่อยก็สบายดีอยู่ ข่อยไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วพี่น้องแหวกว่ายก่อนเดี๋ยวพวกเจ้าไปเห็นความงามข่อยชัด <laughs> ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วพี่น้องอันเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวไปช้อปปิ้งมาแล้วไม่เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงสิกินก๋วยเตี๋ยวมากินน้ำข่อยเด้อข่อยซื้ออันนี้มา ซื้ออัน เนี่ยก็ล่ะน้ำเนี่ยก็ล่ะ น้ำเนี่ย วีเอกนี่เนาะมันเป็นน้ำมะเขือเทศปั่น มะเขือเทศปั่นพ่อใหญ่มากินยามมื้อเช้าจ้ะกินกับอันอาหารเช้าพ่อใหญ่ บอกใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ นี่ไปช้อปปิ้งมา ตอนแรกว่าสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งสวนอัน สวนเชอรี่แม่จ้ะ ก็เลยไม่ได้ไปดอกมื้อนี้เพราะอย่างว่าฝนมันตกไปจ้ะเพราะว่าฝน อ่าสามสิบสี่องศาได้มื้อนี้เพิ่นว่าร้อนขนาดว่าฝนตกมันก็บ่ร้อนนี่จ้ะว่าแต่ว่ามันอบอ้าวมันบ่ร้อนแบบกระดอกกระแดคือเมื่อวานอืมมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันจันทร์เนาะจ้ะเนาะวันจันทร์ นี่ซื้ออันน้ำอันนี้มา ซื้อน้ำโซดามาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่มักกินโซดาไงยามมื้อเช้าเพิ่นกินโซดาจ้ะเมิดมื้อน่ะแต่ว่ายามมื้อคืนยามมื้อนอนยามมื้อคืนเวลานอนหรือยามมื้อคืนน่ะจ้ะเวลานอนหรือตื่นขึ้นมายามเช้าเพิ่นก็กินน้ำเปล่าจ้ะแต่ว่าคันเมิดมื้อเมิดเว้นจังซี่เพิ่นกินน้ำโซดา แล้วก็ซื้ออันนี้มาอีกแล้วนี่ นี่มาม่าเกาหลีนี่เห็นปะ ชิมิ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 เกาหลีจ้ะเกาหลีมามันเมิดแล้วไหมจ้าก็เฮ็ดกินมื้อนั้นมันเมิดก็ซื้อมาอีกแล้วแฟนคลับแนะนำว่าให้ซื้อซองดำๆมากินมึงได้ยายสั่นข้อยก็เลยซื้อมาสองซองเพิ่นซื้อมาเป็นแพ็คเลยจ้าซองสีดำเพิ่นซื้อมาเป็นแพ็คมันบ่มีแม่จ้ามันมีเป็นซองแบบนี้เห็นบ่มันสีดำนี่บ่จ้า นี่ข้อยก็บ่ฮู้คือกันแฟนคลับบอกข้อยได้ซื้อมาลองเบิ่งสองซอง ห่อใหญ่เนาะจ้าเนาะสิมาผัดสู่พวกเจ้ากิน แซ่บๆมาเด้อสิพาไปกินมื้อมื้อลุ้นจ้าบ่แม่นมื้อนี้ดอกข้อยก็สิเอานี่ไปเก็บนี่ข้อยซื้อนี่มาสองซองกับ มาแพ็คหนึ่ง แพ็คอันนี้มันเท่าไหร่มันสามดอลลาร์มั้งข่อยเออบ่แม่นบ่แม่น เอามันคือเป็นเหี่ยๆเอามันแตกตัวนี้ มันแตกอืม มันคือแตก มันแตกมันเหี่ยออกก็มีพี่น้องมันแตกแล้วแต่เธอว่าเป็นหยังจ้ะ อืมอันนี่นี่ซองนี่สามดอลลาร์นี่ สามดอลลาร์ค่ะมันตีเป็นเงินไทยมันเท่าเท่าไหร่บาทละบาทหนึ่ง เออหนึ่งดอลลาร์มันยี่สิบเจ็ดบาทมันเท่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะเนาะมันบ่ยี่สิบเจ็ดบาทหรือยี่สิบหกบาทแล้วแต่เธอสิขึ้นสิลงเนาะจ้ะเนาะ นี่สามดอลลาร์ซองนี่อืม แพงบ่จ้ะแล้วแต่เธอเนาะซื้อมาลองกินเบิ่งอืมอันนี้เท่าไหร่พูดก็ลืมแล้วแพ็คหนึ่ง ลืมแล้วมันเป็นมันหัวแม่จ้ะมันหัว มันหัวมันหัว เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวเขาก็สิเฮ็ดกิน นี่ก็ซื้ออันอีหยังมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งทีละอย่างเนาะจ้ะเนาะ อ่า อิหยังก็ละอ่า บักเขียเคียจ้ะบักเขียแฟนคลับว่าให้กินบักเขียเคียให้เบิ่งในข่อยก็ลืมแม่จ้ะลืมบ่ได้กินให้พวกเจ้าเบิ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นเนาะจ้ะข่อยลืม มีหลายอย่างกดแม่จ้ะ แฟนคลับก็บอกว่าให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นนะยายจ้ะเฮ็ดบ่ทันพี่น้องเอ้ยอย่าด่าข่อยเด้อจ้ะเด้อ นี่ข่อยสิเฮ็ดแอปเปิลตำแอปเปิลให้แฟนคลับกินแฟนคลับว่ายายตำแอปเปิลสู้กินแน่อยากกินว่าซั่น ตำแอปเปิลกุ้งสดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะเนาะรอรอเดี๋ยวเฮ็ดกินซื้อมาแนวแอปเปิลนี่สดๆเลยนี่เห็นบ่สดๆเห็นว่าดิดเบิ่ง ปิ้งๆเลยจ้ะสดๆคือข่อยเลยสดปิ้งๆสิตำให้กินจ้ะสิตำสู้กินเนาะจ้ะเนาะกับซื้อกล้วยมาอีกแล้วกินกล้วยมีประโยชน์ได้ได้เสียงดีเสียงใสคือข่อยแล้วจ้ะได้เห็นบ่กินกล้วยจ้ะกินกล้วยอืมคันคันเฮาบ่มักกินกล้วยแบบนี้เฮาก็กินกล้วยปั่นก็ได้จ้ะปั่นใส่ไอศกรีมกินหรือกินสดๆนี่กินกับข้าวก็ได้จ้ะกินกับข้าวบ้านนอกเฮาเนาะผู้เฒ่าเพิ่นกินกับข้าว อืมเอาให้เด็กน้อยกินก็ดีนี่บ่ซื้อมา ให้เด็กน้อยผู้เฒ่ากินเพิ่นว่าอ่า อ่าอิหยังก็ล่ะอย่าอย่าให้เมียกินเพิ่นว่า อืม เห็นบ่เป็นสามีภรรยากันอย่าเอาให้กล้วยให้เมียกินหลายเด้อพวกเจ้านะอืมเพราะหยังฮู้บ่ เมียอายุยืนเพิ่นว่านะ <laughs> ห้ามเอากล้วยให้เมียกินว่าซั่นน่ะเดี๋ยวเมียสิอายุยืนว่าซั่น <laughs> อันนี้คือเป็นโจกตลกเว้ากันมาเนาะจ้ะเนาะเป็นบ่จ้ะ พวกเจ้าก็เคยได้ยินหรอกเนาะจ้ะเนาะอย่าเอากล้วยให้เมียกินหลายว่าซั่นเมียอายุยืนว่าซั่น <laughs> แล้วแต่เธอ อันนี้ก็เป็นโจกเป็นตลกกันกันไปเนาะจ้ะเนาะอัน แฟนคลับบอกว่ายายยายจะไปช้อปปิ้งถุงคือหลายแถมสั่นถุงหลายข้างนอกสั่น อันอยู่ทางบ้านข่อยนี่ช้อปปิ้งเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ใส่ถุงหน่อยได้ยายสั่นเขาเอาถุงไปเองเอาถุงหิ้วไปเองว่าสั่นว่า อืมอันอยู่ทางนี้คันมันไปร้านเอเชียหรือไปช้อปปิ้งอยู่ห้างสรรพสินค้าเป็นโคหรือเป็นห้างสรรพสินค้านะจ๊ะ หรือเป็นอ่า อ่านี่ละหมองใดหมองหนึงแหละจ้ะไปมันสิมีถุงให้แต่ว่ามีหมองหนึ่ง คือ แอล ดี จ้ะ แอล ดี เขาต้องเอาถุงไปเอง แอล ดี นี่เป็นมันเป็นบริษัทมาจากเยอรมนี แอล ดี ที่ออสเตรเลียจ้ะมันเป็นบริษัทจากเยอรมนีเจ้าของเพิ่นมาจากเยอรมนีนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็ เอามาทั่วโลกจ้ะทั่วนี่แหละจ้ะทั่วนี่แหละจ้ะแต่ว่าเมืองไทยเฮาบ่มีดอกเนาะ แอล ดี เนาะนั่นน่ะ มันต้องเอาถุงไปเองเอาถุงสะพายไปเองพายอันตอนอันตอนอันตอนไปเองไหมจ้ะเพิ่นสิบ่มีถุงจังซี่ให้คันเจ้าบ่เอาถุงไปเองเจ้าก็สิได้หอบมาเจ้าซื้อหลายได้เจ้าสิหอบเขาสิบ่ซอยเหลือเจ้าแม่นบ่จ้ะนั่นน่ะคือ แอล ดี จ้ะคันแม่นห้างห้างสรรพสินค้าหรือหม่องอื่นหม่องใดเพิ่นสิมีถุงให้เห็นบ่นี่ว่าเขาไปซื้ออยู่ร้านเอเชียนี่จังร้านเอเชียสิมีถุงแบบนี้ จังไปซื้ออยู่ห้างสรรพสินค้านอกซิตี้นี่สิเป็นถุงสีนี้เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ นี่ข่อยก็บ่หมดหลายดอกจ้ะหมด ประมาณร้อยกว่านี่แหละจ้ะนี่ข่อยซื้อแตงโมมาเป็นตาแซ่บบ่ นี่แตงโมจักดอลลาร์บ่ฮู้จำบ่ได้นี่ บ่ สดๆเลยจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้อากาศร้อนๆนี่ไว้กินโอ้ยพี่น้องมีแห้งยาวนิ้วเสียข่อยเด้อ หวานพี่น้องหวานข่อยใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้นี่ล่ะเห็นบ่ บ่ยากพี่น้องนี่ก็อันนี้ก็สิใส่ตู้เย็นไว้บักกัน บักกัน บักแอปเปิ้ลไหมจ้ะ บักแอปเปิ้ลหรือน้ำแอปเปิ้ลก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะใส่ตู้เย็นไว้ตำสู่พวกเจ้ากิน ตำแอปเปิ้ลกุ้งสดนี่จ้า ตำสู่พวกเจ้ากินแซ่บๆมื้อรุ่นจ้ามื้อรุ่นมื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดหยังกินเพราะว่าสิตำบักเขีย ว่าสิตำบักเขียกินอืม เห็นบ่แล้วก็มื้อแลงข่อยก็สิกินอัน อ่ามาม่าโอ้มาม่าว่าซั่นไอ้อิหยังก็ล่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเว้าผิดมาม่าว่าซั่น นี่เห็นบ่นี่ บักพริกซื้อบักพริกนี่มาไว้ตำปลาแดกบองนี่ ไปตำปลาแดกหรือตำป่นปลาแปลงซั่นมันจะบ่ค่อยเผ็ดบักพริกอันนี้อืมเผ็ดอยู่เด้จ้ากันใส่หลายหน่วยใส่สักสามหน่วยนี่เผ็ดหูหลีบเลยจ้ะใส่หน่วยสองหน่วยก็บ่ค่อยเผ็ดไปก็สิพันไว้สิเราใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะเอามาล้าง อยากจะไปเล่นตู้เย็นวิเศษเดี๋ยวนี้ ตู้เย็นวิเศษ ถุงก็ต้องพับบอกจะเอาไว้จังสิแล้วก็สิไป เฮ็ดเอาไปใส่ถังขยะไปใส่ขยะไหมจ้ะ เห็นบ่ไปใส่ขยะนมนมอีกแล้วนมกินนมได้จ้ะได้ได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกินนมกินกล้วย สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือข่อยเห็นบ่จ้ะเห็นบ่อืม กินนมสุขภาพจิตก็ดีเฮ็ดให้ติ่งต้องน้ำข่อยเห็นบ่ สุขภาพจิตก็ดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อม อีหลีพี่น้อง เสียข่อยเด้อจ้ะ พวกเจ้าได้หยังกินมื้อนี่ข้าวเที่ยงอ่ะข่อยก็จะกินข้าวเที่ยงอยู่เด้ เออเอานี่ใส่ตู้ก่อนตู้เย็นวิเศษก่อน ไปซื้ออันสุกี้น้ำสุกี้มาข่อยสิเฮ็ดสุกี้กิน เฮ็ดสุกี้กิน นี่แม่จ้าเป็นแบบนี้นี่นี่ นี่สุกี้เห็นไหม สุกี้มันเป็นน้ำไหมจ้ะเป็นน้ำข้น สุกี้มาเฮ็ดสุกี้กินพี่น้อง ก็สิใส่ไป ใส่ได้บ่ได้เลยแต่เธอใส่ได้เพราะว่าข่อยฉลาดไง เข้าไปยัดเข้าไป แล้วก็อีหยังน้อย โอ้ยเดี๋ยวเอานี่ก่อน เอานี่ออกไปก่อน ซื้อปลามาอีกแล้วปลานี่ซื้อปลามาสองตัว ซื้อปลามาสองตัวก็อันแฮม เห็นบ่ซื้อแฮมมาพร้อม พ่อใหญ่อีหล่ามักกินแฮมข่อยก็มักคือกันจ้าแต่ว่าโดนๆข่อยกินเทียกินกับข้าวก็แซ่บนี่ แฮมแผ่นใหญ่บ่จ้า ข่อยบ่จับดอกจ้าเพราะข่อยไปทำล้างมือนะนี่แผ่นใหญ่บ่จ้าแฮม นี่ก็อันนี้เป็นแฮมไก่หรือหยังบ่ฮู้นี่ล่ะบ่คือกันจ้า บ่ข่อยก็เอิ้นบ่ถูกแล้วแต่เธอคือว่าล่ะจ้า ก็จะที่ใส่กล่องไว้ได้บัด ใส่กล่องไว้มีกล่องของมัน ใส่ไปเลยกล่องมันสิน้อยไปตัวนี้ ใส่กล่องใหญ่กับบ่เป็นหยัง กล่องมันน้อยไปกล่องหลายโพดพี่น้อง ว่ามันได้ฟรีเลยนี่ซื้อพี่น้องซื้อซื้อมาไว้ใส่ของ ซื้อมาไว้ใส่ของเวลาเขาเก็บของใส่ตู้เย็นไหมนะเขาก็ปิดฝาเห็นบ่ นี่ปิดไปเลยนี่เอามันปิดมันปิดปิดทางตัวนี้เห็นบ่นี่ปิดไปเลยจ้ะกินมันจะมาออกเห็นบ่นี่ ใส่ไปเลยวันนี้มันมีของใส่ได้เรื่องของเรื่องมันมันยังไงล่ะบอกโอ้มีอยู่มีอยู่อ่ามันยัดใส่ได้คือเก่า อันนี้ออกไปก่อนเนาะอันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวเอาผักก่อนเนาะเอาผักก่อนเอาทีละอย่างนะจ๊ะเนาะเอาผักก่อน เทก่อน ซื้อบักฮุงมันหน่วยหนึ่ง วันนี้เขาซื้อบักฮุงมาใส่ได้ถืออยู่หน่วยบักใหญ่หนึ่งแปดดอลลาร์นี่ แปดดอลลาร์หน่วยนี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งถือกว่าสุเทียอ่ะ สุดยอดเลยไม่กินตำฮุงน้ำข่อยเด้อมื้อรุ่นมื้อนี้บ่ได้ตำบักจ้ามื้อนี้ขี้คร้านมื้อนี้สิเฮ็ดอย่างอื่นกินอยู่ สิเฮ็ดอย่างอื่นกินเอา เนาะ หน่วยใหญ่นะจ๊ะเนาะแปดดอลลาร์ ถือกว่าสุเทียอยู่กับอันนี่เห็นมีฮอตดินในร้านเอเชีย อืมเห็นบ่ มีอ่า เดี๋ยวก่อน อย่างนี้สิบสามดอลลาร์ เดี๋ยว อันเนี้ยนี่เห็นบ่อันนี้สิบสามดอลลาร์ แพงคักอันผักใบบัวบกไปจ้างามงามเนี่ย สิบสามดอลลาร์ พัดคือแพงแท้ พุ่นนะเบิ่งมันงามพี่น้องพุ่นนะ มันก็เป็นตาแพงเนาะมันงามเนาะเห็นบ่ สุดยอดเลย ซื้ออยู่ร้านเอเชียพี่น้องบางเทีมันก็ถูกบางเทีก็แพงเลยจ้ะนี่อันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้หกดอลลาร์นี่เนี่ยผักแป้นเนี่ยผักแป้นน่ะเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ผักแป้นน่ะ อ่ะ กินกับผัดมาม่าก็แซ่บเด้อสิบอกให้ อืมผัดมาม่ามื้อนั้นที่ข่อยผัดน่ะนี่พ่อใหญ่กับอีหล่ากินข่อยเอาผักแป้นให้หมู่เพิ่นกินโอ้เพิ่นกินว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าแซ่บแซ่บคือผัดไทยเนาะเฒ่าว่าซั่นว่า <laughs> แล้วแต่เธอซั่นเนาะพ่อใหญ่ก็มักได้จ้ะผัดไทย แต่ผัดไทยข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่มีเคียงไงข่อยเฮ็ดเคียงบ่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นผัดไทย แล้วปานนี้มากินกับก๋วยเตี๋ยวมื้อแลงนี่นี่นี่ เขาเอิ้นอีหยังเนาะงามบ่จ้างามเนาะ อ่า ใบหัวละพา ใบกะเพรา ใบกะเพราใบหัวละพา อ่าใบหัวละพาพี่น้องใบหัวละพาว่ามันใบกะเพรา ใบหัวละพา มากินกับก๋วยเตี๋ยวไหมจ้า อืมบ่ กับถั่วงอกถั่วงอกก็ซื้อมาเมื่อวานนี่แล้วอืม มาก็ไปช้อปปิ้งคือกันนิดๆน้อยๆก็เลยไปเฮ็ดวิดีโอเห็นไงนี่กลับมาจากไปทะเลแหละจ้ะกลับมาจากไปทะเลก็เลยพากันแวะช้อปปิ้งเมื่อวานนี่ ช้อปปิ้งนิดๆน้อยๆเมื่อวานนี่ก็เลยบ่เฮ็ดวิดีโอให้พวกเจ้าเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยช้อปปิ้งนิดๆน้อยๆคือกันแต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดวิดีโอ <laughs> บ่ได้ช้อปปิ้งไปแทบซุมื้อจ้ะแต่ว่าซื้ออันนั้นแน่ซื้อนี่แน่ซื้อนี่แน่สิแม่จ้ะอันนี้มันเป็นผักชีดอกจ้ะผักชีอีสานบ้านเฮาก็สิมาเฮ็ดอัน ขนมเส้นจ้ะเขาบ่ได้กินขนมเส้นตีนไก่โดนแล้วเห็นบ่ เฮ็ดกิน เห็นบ่ ข้อยก็สิเอาใส่ถุงนี่ไว้ ใส่ถุงนี่ไว้คือเก่า แล้วก็เอาผักแป้นใส่ร่วมกันเลยบ่เป็นหยัง อืม บ่แล้วก็เอาใบบัวบกจะใบบัวบก ใบบัวบกมัดปากก่อน ผู้ใดอกหักกินใบบัวบกได้ใจได้แก้ช้ำใน แก้ช้ำในโอ้น้ำข่อยเดือดแล้วข่อยบ่ทันเอาหมูใส่อยู่ซื้อกระดูกหมูมา กระดูกหมูข่อยหมดไงไปเฮ็ดกินดูหลายก็สิใส่นำกันนี่แหละจ้ะบ่เป็นหยังใส่ไว้นี่ก่อนแล้วค่อยจังเอาไปเก็บบักฮุ่งข่อยก็จังมาห่อเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ข่อยก็สิไว้ข้างนอกเพราะก็สิเฮ็ดกินมื้อแลง เห็นบ่ บ่ยากพี่น้องเดี๋ยวข่อยเช็ดอันนี้ก่อนมันเป็นขี้เหงื่อแต่ว่าบินอีหยังเนี่ยสองสามบินพุ่นน่ะ ไปร้านเอเชียไปซื้ออาหารพวกนี่ล่ะจ้ะอาหาร ปลาสดหรือไอ้ ผักนี่แหละจ้ะไปสองสามร้านมื้อนี้ บ่เดี๋ยวข่อยเอาอัน เดี๋ยวข่อยจังสิเอาผักไปใส่ตู้เย็นข่อยแยกอันนี้ใส่ อ่า สิเอากระดูกหมูเห็นบ่ข่อยซื้อกระดูกหมูมาสามกิโลเด้นี่สามกิโลสิบหกเห็นบ่สิบหกดอลลาร์สามสิบเอ็ดบาทสามกิโลกระดูกหมูเด้จ้ะ สิมาเฮ็ดน้ำซุปหรือเอามา ต้มจืดกระดูกหมูหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะแซ่บผักกาดดองแซ่บแล้วก็ซื้อขาหมูมาพร้อม เห็นบ่ข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งขาหมูไหมจ้ะขาถ้วยขาถ้วยข่อยซื้อมาสองขาขาถ้วยแล้วมีตีนพร้อมเด้ซื้อมาสองขาขาหนึ่งขาละห้าดอลลาร์ข่อยซื้อมาสองขากับสิบดอลลาร์นี่บ่มีตีนข่อยให้เพิ่นตัดให้นี่เห็นบ่อุ้งตีนมันนี่อืม ข่อยสิมาเฮ็ดหยังบ่ข่อยสิมาอ่า ต้มไหมจ้ะเห็นบ่ นี่ ต้ม ต้มแบบว่าต้มแบบทางเหนือไหมจ้ะต้มข่อยอธิบายมาถึงแล้วข่อยต้มแล้วข่อยสิเฮ็ดในวิดีโอให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะต้มแบบทางเหนือ อืมเห็นบ่ต้มขาหมูต้มกระดูกหมูไหมจ้ะเห็นบ่นี่ นี่เพิ่นตัดให้ข่อยบักใหญ่เลยเนาะนี่ห้าดอลลาร์ได้จ้ะขาหนึ่งนี่ได้ตั้งหลายห้าดอลลาร์ไปซื้อมาสองขา นี่ว่าอันนี้ข่อยบ่แกะดอกมันคือกันจ้ะนี่เห็นบ่ไปซื้อมาสองขาไปแยกใส่ช่องฟิตไว้เพราะว่าข่อยเฮ็ดกินคนเดียวเด้นี่อีหลาก็บ่กินพ่อใหญ่ก็บ่กิน อืมเพราะว่าเพิ่นบ่กินแม่จ้ะเพิ่นบ่กินก็ ข่มขืนเนี่ยเพิ่นกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแม่นบ่อืมข้อยก็หวานหมูคนเดียวล่ะบัดนี้เห็นบ่อืมข้อยก็สิแยกเด้บัดนี้แยกไว้เฉพาะสิเฮ็ดกินเท่าใดเท่าใดแม่จ้ะแยกปริมาณออกบัดนี้ข้อยสิเอาอันแยกหมูพร้อมเห็นบ่หมูข้อยก็จะไปล้างก่อนเอาไปล้างแล้วก็สิใส่หม้ออีหลามักกินอยู่เด้นี่ใส่เฮ็ดเป็นกระดูกหมูใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่อีหลามักอยู่แต่ว่าขาหมูนี่อีหลาบ่เคยกินก็สิสอนให้มันกินคือเก่าล่ะจ้ะบ่อันไหนที่มันบ่เคยกินก็สอนคันสอนแล้วคันมันบ่มักมันก็บ่กินเด้บ่รู้จักความคือหยังนี่บ่คือเฮาเด้พวกเฮานี่กินหมดใส่จะขาใส่จะกระดูกหนึ่งหนึ่งสองสามใส่แปดกระดูกเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอีหลาก็มักอีหลาไปนอนบ้านหมู่บ่ทันได้มาอยู่พุ่นน่ะมื้อแลงพุ่นน่ะมาไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่อยล้างให้เขาก่อนอย่าเพิ่งหนีจากข่อยเด้อจ้ะเด้อผู้ใดหนีจากข่อยผู้นั้นเป็นหนอนถ้าบ่อยากเป็นหนอนก็อยู่เป็นหมู่ข่อยเด้อจ้ะเด้อข่อยย้านผีหลอกมีหมู่บ่กับพวกเจ้าหนีจากข่อยนี่ข่อยก็บ่มีหมู่มีพวกแล้วผีหลอกก็สิมาหลอกแล้วมันบ่จ้ะจ้ะมันบ่เดี๋ยวเช็ดมือก่อนน้ำมันเดือดแล้วตอนนี้เห็นบ่เดือดคักแล้วสิเอาอันกระดูกหมูใส่ได้บาดนี่แปดอันหนึ่งสองสามแปดอันบาดนี้อู้สุดยอดเลยอีหล่าน้องแตงไทยดูต่างกินกระดูกหมูมาใส่ไปเลยน้ำมันเดือดก็ปรุงไปแล้วนี่น้ำก๋วยเตี๋ยวกันนี่หอมสุดยอดเลยบ่ปิดฝาบัดนี้ล้างมือก่อนบัดนี้มีสูตรอยู่ด้วยจ้ามีสูตรให้น้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยเขาไปเบิ่งนะจ้าเด้อเขาไปเบิ่งก็เอาน้ำสต๊อกเนี่ยจ้าน้ำสต๊อกที่ข่อยซื้อมาสต๊อกไก่ไหมไปใส่ไปเลยอันหนึ่งใส่ไปเลยกระป๋องหนึ่งอ่าเอ่ออันหนึ่งไหมจ้าอ่าเขาเอิ้นนี่อย่างนั้นเนาะเขาเอิ้นว่าถืออ่าเขาเอิ้นอันข่อยลืมซื้ออันนี้มาแล้วหมดล่ะกล้องหนึ่งกล้องหนึ่งตัวที่นึกออกพี่น้องเอ้ยข่อยสิแยกได้บาทนี่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอาปลาให้พวกเจ้าเบิ่งก่อนนี่ซื้อปลามาสดๆร้อนๆอีกแล้วซื้อมาสองตัวเห็นบ่นี่ตีหัวตายเลยมัน